สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับวันนี้เราตามแนวทางของปู่บุญมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับในวันนี้มีการเซ่นถวายหัวหมูด้วยนะครับเดี๋ยวเด้อนะครับพาพี่พาน้องไปเมืองกันนะครับย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโอ้พอจำกันมาพอดีครับถวายหัวหมู โชคไงโชคไง เอา
ตัวหุ่นได้919
มาลุ้นนำกันเด้อครับสิได้เป็นตัวใด เอา
แต่ญี่ปุ่นได้919ได้นาย
อยู่ไส
ญี่ปุ่น
อยู่หนองอุดมเฮาเนอะ
ย่าพ่อปู่พุ่น แม่น
919แล้วมาลุ้นว่าอยู่หม่องนี้สิได้คือกันบ่ 919 ปู่บุญมา
แม่นบัดนี้ เลขหนึ่งหายได้ญี่ปุ่นน่ะ
เดี๋ยวนึงหาย
เลขหนึ่งหายคุเหลือเห็นตั้งแต่เก้าหน้ากับเก้าหลัง
บู โอ
ยังว่า
้
ครับ ตั้งตรงตั้งตรง มาหยอดเลย
โอ้มาลุ้นกันเด้อพี่น้องบัดนี้ เส้นถวายหัวหมู
ยังมานี่ก็ต้อง
มาลุ้นกันเด้อครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับ FC ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับวันนี้พิธีกรรมพิธีการนะครับเส้นบอกกล่าวปู่นะครับหลังจากลูกหลานนะครับไปรับปริญญามานะครับก็เลยมาเซ็นมาบอกมาปูแล้วก็มาพร้อมกับขอโชคพร้อมกันเลยนะครับในมื้อนี้นะครับในวันที่1ตุลาคมนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าธูปเสี่ยงทายสิเป็นตัวใด นะครับ เห็นบ่
เอียง
บ่ได้สังเกตในหัวหมู
หัวหมูเห็นเลขที่
เร็ว
ที่
เพิ่นแต่ในโทรไปละเพิ่นแต่
เนาะภาษาในทูบเนี่ย
กำลัง
อยู่หลวงอุดมเพิ่นให้ตัวใดก่อนครับนี่
919
919
เออ
ยาพ่อปู
แม่พ่อปูนั่นได้919นั่นละ
โอ้ยาปูได้919หลวงอุดมบ่ได้จุด บ่ได้ขอ
มาเพิ่นให้
โอ้ครับผมนะครับยาปูตะพุ่นได้919มาถามมังอยู่นี่เด้อพี่น้อง นี่จะได้ตัวไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวมารอรุ้นกันนะครับ รอลุ้นเด้อพี่น้องนะครับสำหรับงวดวันที่1นะครับ ตุลาคมนี้นะครับเดี๋ยวให้ธูปจะท้ายหมดก่อนนะครับผม
กันลานใจตลอด
ติเอา ให้พอวันปฏิทินเงินล้านมึงก่อนครับเห็นตัวใด เอา พอวันเห็นตัวใดเนาะ
สิมาเลี้ยงให้ดูๆล่ะอีกนะสิมาเลี้ยงให้อีกล่ะ
นะครับผมท่านผู้ชมเด้อนะครับที่เขามาขอนะครับที่เรามาขอวันนั้นนะครับผมหลังจากที่ รัฐบาลออกนะครับที่เรามาเสี่ยงทายนะครับมี281แล้วก็18นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงทายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าวันนี้นะครับมีการถวายหัวหมูแล้วก็ตัวเลขจะมาตรงกันมี8มี1มี2ไหมนะครับเราเอาเหยียบไว้ก่อนเลยเด้อนะครับผมนะครับ8เด้8มาแล้ว
แปดมาอีกแล้ว
บ่เห็นแต่เป็ดอยู่ยังบ่ทันมา
เอา 8มาที่แรกแล้ว นั่น8มาแล้วเพราะว่ามาขอชุดก้อนได้281เห็นเนื้อสุ่ม81ขันงวดนี้เพิ่นมามี2ก็แสดงว่าโตถึกแล้ว นั่นถึกแล้วถึกแล้วพี่น้องเดี๋ยวรอ
อันนี้บอก
ไต่ผมไต่ตัว
ได้เจ็ดหา
เอาลงไปทางใต้
งวดนี้เพิ่นก็สิให้อีก
ให้อีกให้3ตัวตรงให้3ตัวแตก
ให้สามตัวตรงตัวแตกเลยลูกหลานเพิ่นก็มาเลี้ยงให้อีกคือเก่า จ้า
นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็ยังรออยู่นะครับสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วครั้งแรกก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ วันที่เรามาถวายนะครับหลังจากรัฐบาลประกาศผลนะครับเรามาถวายผลไม้9อย่างนะครับธูปเสี่ยงทายจุดได้ที่ตรงนี้นะครับให้ท่านผู้ชมจดเอาลำดับแรกไว้เลยนะครับคือ281แล้วก็เห็นอยู่ที่ส้ม18นะครับตอนนี้นะครับผมนะครับได้นำหัวหมูนะครับมาถวาย2หัวแล้วก็พร้อมอาหารหวานข้าวกับข้าวเผาหวานให้กับปู่บุญมานะครับผมตอนนี้เลขธูปตัวแรกก็ได้8ไปก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเด้อเดี๋ยวเราให้รับชมพร้อมๆกันนะครับถ้าได้เข้ามาครั้งแรกนะครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับเดี๋ยวรอลุ้นด้วยกันเด้อ
เป็นอยู่บ้านไผล่ะ
นะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็ได้
เออ
บอกเอา
ยังบ้านได้เข้าบ้านกำลังขึ้น
โอ้สิบ่เก้าติแปดอีกจะว่าตองเด้อนี่
หอย
ถ้าบ่แปดกับเก้า ตัวไหนตัวไหนนี่
เขาสิจัดให้ภาษาเหียงอยู่
แปดบ่ โอ้ขาบ่แปดกับเก้าเด้อนะครับบัณฑิตใหม่นะครับ
มันหูอยู่
นี่นะครับผม ขาบ่แปดกับเก้าเดี๋ยวรอตัวที่3เด้อครับตัวที่3รอพิมพ์รอไปเลยชมตอนนี้มี2ตัวแล้วนะครับผมบางท่านก็เห็นเป็น8บางท่านก็เห็นเป็น9แต่ลักษณะคล้ายๆ8899นะครับก็ลองวิเคราะห์ดูเด้อนะครับสำหรับท่านใดที่เห็นนะครับก็เลขสวยอยู่นะครับเลข8เลข9นะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าหากว่ามีเลข1เข้ามาก็จะตรงกันกับตัวเลขที่เรามาขอนะครับวันที่รัฐบาลประกาศผลนะครับก็ได้มาถวายผลไม้9อย่างนะครับได้2 8 1นะครับและที่ส้มก็18นะครับถ้าตัวนี้มามี1อีกแสดงว่าปู่ท่านให้3ตัวตรง3ตัวแตกเดี๋ยวรอรุ้นกันครับผม คือจอบอยู่ไกลที
เนี่ยไปไกล
ยังไปไกลโอ้สายตาสั่นตัวนี้ โอ้สายตาเงา เอามึงไป
แต่ละกินหัว
เห็นไป
เพื่องต้องแนมไก่เพราะว่าเราแต่อัน
กลมนี่มีโอกาสเป็นไปได้ก็มี8มี9มี0ถ้าหัวกลมไปนี่คำว่าสักกะ2เด้อ
ผมไม่เลยนะ
ครับ เพิ่นว่ากลมๆเนี่ยมาเดี๋ยวพาพี่น้องเขาไปจ่อๆกัน
เรียน ผมมาเห็นบ่
เฮ้ยไงกูโกงคนอีกมึงนะ
เดี๋ยวขอให้บ้านมึง โอ
แต่บอกผมไม่เห็นบ่อยเห็นบ่อยนี่ก็จะกลมอีกเลยเนาะ
้กลมแบบนี้ ขัดกลมแบบนี้นะครับตัวที่3 นะครับมีโอกาส
บ่เก้ากับแปดป่ะ
8 8 9แล้วก็0แล้วก็เลข2ถ้าหางตัดนะครับ
เออว่ากลมมาอีกแล้ว
โอ้ขัน8ดีมากชุดนี้พี่น้องเอ้ยบ่ต้องซื้อยังยากครับ
ไว้ห้าไว้เด้อ
โอ้เลขหาบบ่ย่านแม่นอยู่ครับ
แปดเก้าอยู่ดิ
เอารุ่นโอ้6 6 6 6 6น่าจะเป็น6
โอ้ย
แม่นบ่
6หายแล้วหางหายแล้ว
หกกับเก้ากับตัวเดียวกันได้ล่ะ
เฮ้ยหก เออหกหกหกก็ดี
หายแล้วหายแล้ว 6 6 6เพราะว่าหางขึ้นแล้วนี่ เห็นบ่
กำลังหางขึ้นเนาะ
หางผมว่า6ได้ผมว่า ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง เพราะว่าหางเปิดแล้ว
6 6 6 6 8 8 8 6
หกบ่ หางเปิดแล้วหางเปิดแล้ว
เออ 8 6อีหลี
เอาขอยมาใกล้มึงมีแต่คนสายตาสั่นเตะสายตายาวเตะ
แม่นหกกับเก้ามันตัวเดียวกันนะ
นั่น ตัวไหน
เลย
เลข6เลข6
เลข6
เลขหกอีหลีเลยนาย
8 8 6เนาะ
จานในกล้วยนั่ง
ไหนขอยมึงใกล้ๆไป
ข้าววันนี้แม่นบ่ตัว
หกหก
หกบ่
หก
นั่นถึกแล้ว
หกแท้ละแน่นอนหกกับเก้ากับตัวเดียวกันคือเก่า
นั่น นั่น96
เพิ่นกับทั้งปุ่นกับไห้เก้ามาแล้วนั่น หกกับเก้ากับตัวเดียวกัน
นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวแอดมินขอแจ้งให้นะครับผมนะครับเดี๋ยวขอแจ้งให้เด้อตัวเลขออกมาชัดเจนแล้วนะครับผมนะครับนี่นะครับชัดเจนแล้วเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตแจ้งนะครับผม นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตแจ้งให้นะครับดูที่ดอนปูตานะครับไปขอได้191นะครับ919ขออภัยครับ919อยู่ที่ปู่บุญมาสถานที่แห่งนี้886นะครับธูปเสี่ยงทายนะครับในส่วน 91888698นะครับแอดมินขอแจ้งมาจากชุดนี้นะครับหรือท่านผู้ชมเห็นต่างอย่างไรก็แคปหน้าจอแล้วนำไปวิเคราะห์พิจารณาได้เลยนะครับแคปหน้าจอได้เลยเด้อแคปไว้เลยนะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับสำหรับแนวทางอยู่ที่ปู่อุดมนะครับงวดก่อนนะครับผมที่เรามาขอนะครับผมในต่องวดก็คือที่ขอได้2 8 1แล้วก็18นะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะเอาแนวทางตัวนี้นะครับผมไปเสี่ยงเหมือนกันครับไปเสี่ยงไปเหยียบไว้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้ปู่ให้ย่าเหยียบไว้ก่อนเลยเด้อนะครับขออนุญาตเด้อนะครับอ้าวนะครับพี่น้องนี่ให้ปู่ให้ย่าเหยียบไว้ก็ปู่ย่าเด้อเหยียบไว้ทั้ง3 4ตัวนี่เด้อเมื่อรัฐบาลขาดผลหนูหลานสิมาเอาเด้อ นะครับอำลาพาจากปู่ย่าต่อไปก่อนครับผม เด้อปู่หลานขอเดินทางต่อเด้อ ลูกหลานก็เดินทางต่อกันครับพี่น้องไปนะครับผมเอาหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันกดติดตามเด้อนะครับสำหรับตอนนี้เข้ามาครั้งแรกนะครับโอ้น้ำท่วมน้ำท่วมทางก็เข้ามายากไปพี่น้องไปเดินทางครับผม พี่น้องอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันครับผม
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง เอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
บ่โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นแล้วค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีแล้วค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ <laughs> แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดนะคะ
ครับ ครับ
เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็เขา
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาใส่กระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ขายก็รอได้เจ้าค่ะ
นั่น สาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอเห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกระถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง